สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบาย หัวกระสุนหัวตะกั่วของลูกสลักนะครับ หรือว่าลูกโดด ที่แกะออกมาแล้วกับที่ยิงแล้วนะครับผม แกะออกมาคือไม่ได้ผ่านการใช้งานคือลูกนี้นะครับ นี่ลูกนี้เห็นไหม นี่คือกระสุนสลักนะครับ หรือลูกโดดนะครับ แยกออกมาเป็น หัวข้างในเป็นกลวงนะครับ อันนี้เป็นหมอนรองกระสุน ก็ใส่ของกระสุนไปนะครับ เหมือนธนูเหมือนลูกดอกอะไรเงี้ยปาตามงานวัดเงี้ยให้ลูกแบบวิ่งตรงๆหน่อยประมาณนี้นะฮะขาดเครื่องอะไรก็ขออภัยไปด้วย ผมจะมาแชร์ความรู้ ที่ ยิงออกไปแล้ว ทำไมหัวถึงเป็นแบบนี้ ยิง ปะทะ วัตถุใดๆก็ช่างนะครับ แข็งอ่อนแล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับความ วัตถุนั้นเป็นเหล็กเป็นหนังสือ เป็นเนื้อคนเป็นเนื้อสัตว์ หรือเป็นเสาเป็นหม้อน้ำเป็นปูนนี่ครับ ลักษณะยิงออกมาเป็นแบบนี้ ถ้าอ่อนก็จะออกทรงจะไม่ผิดรูปเท่าไหร่ครับ จะประมาณนี้ผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างลูกนี้ คือ ลูกที่ยิงออกไปแล้วปะทะดินนะฮะหัวก็จะเป็นการบี้นิดหน่อยปะทะดินนะครับผม ดินความอ่อนนุ่มไม่แข็งมากไม่ใช่หินไม่ใช่เสาอะไรนะนี่ครับเป็นลูกตะกั่วยิงออกไปแล้วปะทะดินนะครับ อันนี้หัวเดิมๆครับเปรียบเทียบเห็นไหม นี่ครับ ส่วนอันนี้ ยิงปะทะหนังสือเหลือเชื่อไหม หนังสือที่หนาๆที่ผมไปยิงมาทำคลิปล่าสุดให้ดูนะเนี่ย ปะทะแบบนี้ หลักการเดียวกัน ในการยิง ไปปะทะคนทำไม เข้ารูเท่านี้ ลูกกระสุนใดๆก็ช่างหลักการคล้ายๆกันนะครับ ไม่จะเป็นหัวระเบิดขนาด9หัวระเบิดหัวรู38 35 71ก็แล้วแต่ ยกเว้นอาวุธสงครามอาวุธสงครามนี่ร้ายแรงเราตัดไปเลยเพราะว่าผมไม่มีรีวิวให้ดูอาวุธสงครามเช่นพวก M60 M4 M16 อะไรพวกนี้เป็นอาวุธสงครามของทหารเขาใช้กันในราชการนะครับ ยิงออกไปแล้วอันนั้นเกลียวเว้นขวาแน่นอน ออกอลังการมากคือรูใหญ่แน่นอนครับแรงปะทะคือแรงขับดีดปืนแรงรีคอยเนี่ยอันนั้นคือสงครามมันไล่แรงอยู่แล้วอันนี้ผมจะมาอธิบายเบสิกที่ประชาชนเราใช้หรือว่าอาวุธที่ผมมี ในการทดสอบการยิงแต่ละครั้งคือครอบครองได้เท่านี้นะครับ ครอบครองมากกว่านี้ก็ต้องอยู่ที่บารมีกับเงินแล้วล่ะ <laughs> ผมพูดถูกไหมใช่ไหมต้องมีบารมีกับเงินพอถึงจะ ครอบครองอาวุธที่หนักกว่านี้ได้แต่ไม่ถึงกับอาวุธสงครามนะ พวก.32อะไรประมาณเนี้ยจุด อะไรนะผมเรียกจำ ไม่แม่นโทษที คล้ายๆ อะไรนะผมก็ไม่เป็นไรข้ามปิดจุด มาคุยเรื่องนี้กันดีกว่า นอกเรื่องมากแล้วเนี่ยครับ ที่โดนคนเข้าไปแล้วทำไมถึง บาน เนี่ย ปะทะไง แรงเข้าปุ๊บ แรงเข้าหัวเท่านี้แต่ออกหัวใหญ่ นี่ครับหลักการเดียวกัน คือ ปะทะสิ่งของแล้วเนี่ยลูกกระสุนจะเกิดการผิดรูปนะครับผิดรูปทันที นะฮะ ที่ว่าสงสัยกันทำไมยิงไปแล้ว ทำไม รูใหญ่เข้ารูนิดเดียวรูออกใหญ่ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้กระจ่างยัง เนี่ยครับหัวกระสุน ขึ้นอยู่กับความเร็วกระสุนด้วย อานุภาพของอาวุธนั้นด้วยนะครับถึงทำให้บาดเจ็บสาหัสเสียชีวิตมากน้อยแค่ไหนขึ้นอยู่กับอาวุธนั้นด้วย เนี่ยครับ โอเค ผมมาอธิบายง่ายๆนะ เข้าใจง่ายๆเนี่ยครับดูดีไม่น่าเชื่อนะลูกตะกั่วนะเนี่ย ผิดรูปได้ขนาดเนี้ยเห็นไหม โอเค คลิปนี้สั้นๆไม่มีอะไรมากก็จะมาอธิบาย แค่นี้ให้เพื่อนๆได้ดูได้รับทราบเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยเนาะ โอเคครับขอจบ EP เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ผิดเพี้ยนประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะคะ คอมเมนต์มาได้นะครับผิดเพี้ยนยังไงก็ขออภัยนะ ผมเท่าที่ผมเรียนมาหรือศึกษามาก็มีเท่านี้ โอเคครับสวัสดีครับ